รถ ATV ที่เราจะต้องเข้าไป ประมาณ200 เมตร ลุยเข้าไป อ๋อ อันนี้เป็นทางขึ้นที่พักนะคะโหอย่างโหด <laughs> เฮ้ยอย่างโหดเลย เนาะ ต้องพายอามา แต่มันแค่200เองอ่ะ
ถนนน่าขับ ATV มากเลยนะคะ
เอาเลยครับเลยกัน
อืม
โอ้ยเอ้ย
ว่ากัน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เราก็ขอไฟล์วิดีโอจากพี่เขา
ได้ได้ได้
แล้วพี่เขาแชร์มาให้เรา
มือหนูไม่ว่างหมดแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เออเอา ถึงแล้วเหรอ ยังค่ะ เจ็บก้นไปหมดเลย ทางเข้า200 เมตรค่ะ อย่างโหด อันนี้เป็นบริเวณรอบๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับเราในช่องสองป้าสะพายเป้เช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เรามาเที่ยวที่พรรั้งบ้านไร่กันค่ะ
ค่ะ ที่นี่นอกจากจะเป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็มีเต็นท์ด้วยเป็นหลังๆ ใครจะเอาเต็นท์มากางเองก็ได้ หรือจะมาเช่าเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำตก ไหลรินอยู่ข้างๆ ไหนป้าทิพย์ลองดูซิ
นั่นไง
นู่น
เสียงน้ำตก
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็จะเล่นน้ำกัน <laughs> เดี๋ยวป้าจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ที่นี่อยู่ที่ อะไรนะอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
หมู่บ้านพรรั้ง
หมู่บ้านพรรั้งค่ะ ที่นี่เขาให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ แต่ต้องดูแลให้ดีๆด้วย ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเต็นท์นะคะ เต็นท์ก็จะมีอยู่2หลังค่ะ เราสามารถมาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้เอง หรือ จะเอาเต็นท์มากางเองก็ได้ เดี๋ยวเราแอบเข้าไปดูข้างในหน่อย นี่ค่ะในเต็นท์ ใหม่เอี่ยมอ่อง เพราะว่าเพิ่งเปิด เจ้าของบอกเพิ่งเปิดได้6วันครับ มีพัดลมให้ นอนได้2ท่าน ระหว่างที่รอทานอาหารนะคะ ป้าก็มา นั่งชมวิวอยู่ริมลำธารนี่ค่ะทุกคน ดูบรรยากาศ แดดก็ไม่ร้อนวันนี้กำลังดีเลย เหมาะกับการเล่นน้ำเนาะ สวยนะ
สายที่มันปรากฏอยู่ข้างบน ถึงคีรีวง จริงก็เหมือนคีรีวงนะ
แต่ว่ามันไม่ยาวเฉย สดชื่นมากเลยทุกคน อาหารของป้าวันนี้ค่ะ น้ำตก เห็ดทอด ปีกไก่ทอด รสชาติเป็นไงคะป้าทิพย์
เค็มไปนิด
เขาต้องการคำติชมค่ะ เพราะว่าร้านเพิ่งเปิด ก็อาจจะมีอะไรบกพร่องบ้าง อันนี้เราก็ต้องให้อภัยนะคะ
คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ แต่เรา
แต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะ แต่ป้าว่ามันเค็มเกินไปหน่อยอ่ะ
ไม่กินเค็มไง
เดี๋ยวเรามาชิมต้มแซ่บกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นไงคะต้มแซ่บรสชาติ
ผมแซ่บที่พอได้ไม่เค็ม
ต้มแซ่บโอเคอยู่เนาะ ใช้ได้อยู่เผ็ดนำ เปรี้ยวนิดๆไม่เค็มค่ะ
ต้มแซ่บไม่เค็มแต่ว่าไอ้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราจะออก จะเข้าหรือจะกลับเราก็จะ
อะไรอ่ะ
มาด้วยรถ ATV คันนี้ไง
จับดีๆนะ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง adventure มากค่ะ
เดินไปนิดนึง
ว้าว